สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อม แทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ห่างหายกันไปโดนพี่น้อง ห่างหายกันไปโดนสำหรับรถไถนำเข้านะครับมื้อนี้ก็อัปเดตให้เบิ่ง นะครับมีรถเข้ามาหลายคันอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพากันไปเบิ่งเลยนะครับจะได้บ่เป็นการเสียเวลานะครับผม คันแรกนะครับคันแรกเป็นอิเซกิอิเซกิแลนโฮปหนึ่งห้าเจ็ด สิบห้าแรงสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับพี่น้องตัวนี้ความกว้างหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับความกว้างหนึ่งร้อยห้าเซน คันนี้สีบ่ค่อยงามนะครับพี่น้องแต่ว่าเครื่องดีอยู่เครื่องระบบดี นะครับโรตารี่ใหญ่ตัวนี้โรตารี่ใหญ่ โรตารี่ เมตรสามสิบนะครับวัดนอกนะครับวัดในเมตรยี่สิบ ยางพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นนะครับมีแต่รายงานตามร่องนะครับรถใส่งานมา สี่ร้อยกว่าชั่วโมงสี่ร้อยสี่สิบห้าชั่วโมง นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้าชั่วโมง เครื่องสามสูบนะครับเครื่องสามสูบ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องโฟวิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตัวรถพร้อมกับโรตารี่พ่วนดิน อิซากิแลนโฮปหนึ่งห้าเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ คันที่สองครับคันที่สอง เป็นคูโบต้านะครับคูโบต้า แอล หนึ่ง ขีดหนึ่งแปดห้านะครับ หรือเป็นภาษาช่างเอิน แอล วัน นะครับ แอล วัน หนึ่งแปดห้าคูโบต้าครับซันชาย แอล วัน หนึ่งแปดห้า สิบแปดแรงเครื่องสามสูบโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ยางหนาดีครับยางหลังมีแตกลายง่าตัวนี้ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แอล วัน หนึ่งแปดห้าคันใหญ่นะครับคันใหญ่สิบแปดแรงโฟวิน ครับตัวนี้หางธรรมดานะครับระบบไฮดรอลิกธรรมดา แอล วัน หนึ่งแปดห้า จากชั่วโมงแล้วตัวนี้สีเดิมนะครับสีเดิม ตัวนี้สีเดิม ห้าร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมง ห้าร้อยเก้าสิบเก้าชั่วโมง ระบบหางธรรมดานะครับไฮดรอลิกธรรมดา คูโบต้า แอล วัน หนึ่งแปดห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท คันที่สามนะครับอิซากิ อิซากิ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้า ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้าคันนี้มีโรตารี่นำนะครับ แผนเบิ่งโรตารี่มัน พูดครับโรตารี่มันอยู่ข้างถังผสมปุ๋ยครับผสมปูน ครับโรตารี่สีน้ำเงิน อิซากิ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้า สิบห้าแรงโฟวินยางดีทั้งสี่เส้น ยางดีทั้งสี่เส้นคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นเครื่องดีเซลสามสูบความกว้างหนึ่งร้อยห้าเซนโรตารี่ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ เบิ่งชั่วโมงใช้งานเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ชั่วโมงใช้งานหกร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ ยางคือยางไม้แล้วครับพี่น้อง ยางไม้กิ๊บเลยนะครับ นี่นะครับบบแถบบ่มีห้อยใส่งานเลยนะครับ อิซากิ ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้า นะครับคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโรตารี่พรวนดินนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน พร้อมโรตารี่พรวนดิน นะครับอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้นะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นใบดัน ใบดันนาตัดหญ้านะครับราคาเป็นชิ้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนราคาที่ผมแจ้งนะตอนนี้ก็คือตัวรถกับอุปกรณ์ที่มันมีนะครับการที่แจ้งเป็นแบบนั้นนะครับ อุปกรณ์เพิ่มเติมเสริมซื้อได้นะครับผานตัดหญ้าใบดันนะครับชุดตักก็แล้วแต่นะครับ คันถัดมาครับพี่น้องคันถัดมา ยันมาครับยันมา เอฟ สิบ สี่ ดี เอฟ สิบ สี่ ดี สองเผาขับเคลื่อนสี่ล้อครับสองเผาขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นเครื่องสามสูบเพื่อกันเครื่องสามสูบเพื่อกัน ตัวนี้สิบสี่แรงมานะครับโฟวินโฟวิน โรตารี่นะครับโรตารี่ร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบ นี่นะครับรถ คันนี้สามร้อยสิบเจ็ดชั่วโมง สามร้อยสิบเจ็ดชั่วโมง แต่ว่าหูสึกว่าสายไม่จะขาดนะครับ นี่นะครับคันนี้หกหมื่นห้าพันบาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดินหกหมื่นห้าพันบาท นะครับยางแตกลายงาทั้งสี่เส้นนะครับยางแตกลายงาทั้งสี่เส้น ยันมา เอฟ สิบ สี่ ดี ครับ เอฟ สิบ สี่ ดี พร้อมโรตารี่พรวนดิน หกหมื่นห้าพัน บาท หกหมื่นห้าพัน นะครับ เอาคันถัดมานะครับคันถัดมาอิซากินะครับอิซากิ ที ยู หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ รถบริล่างนะพี่น้องรถสภาพเดิมเลยนี่นะครับรถสภาพเดิมๆไปคัดออกกับเลื่อมแล้วครับ รถสภาพเดิมคันนี้ หกหมื่นห้าพัน บาท สิบหกแรงเครื่องสามสูบนะครับความกว้างหนึ่งร้อยห้าเซนคันนี้มาตัวเปล่านะครับตัวเปล่า หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวเปล่า อิซากิ ที ยู หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ สิบหกแรง ขับเคลื่อนสี่ล้อยางหลังดีนะครับยางหลังดีทั้งสองเส้น นี่นะครับ ดินญี่ปุ่นนะครับวัฒนล่างนะครับ ยางหลังดีนะครับยางหลังดี ยางหนามีแตกลายงาตามร่องนะครับเป็นเครื่องสามสูบ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับอิซากิ ที ยู หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จักชั่วโมงหรือบุ เก้าร้อยยี่สิบสามชั่วโมง ที ยู หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ อิซากิ นะครับสิบหกแรงเก้าร้อยยี่สิบสามชั่วโมงคันนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทรถตัวเปล่านะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ แอล วัน นะครับเบิ่งคูโบต้า แอล วัน อีกคันหนึ่ง คูโบต้าซันชาย แซด แอล วัน หนึ่งแปด ตัวนี้ท่อตั้งนะครับสิบแปดแรงสิบแปดแรงสองเผาครับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับ ตัวนี้ได้ Direct นะครับ โฟวิน Direct Injection นะครับ สีเดิมเครื่องเดิมนะครับสีเดิมเครื่องเดิม เดิมเบิร์ดพี่น้องตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ยางแตกลายง่าทั้งสี่เส้นเลยนะครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทคูโบต้า แอล วัน สิบแปดแรง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทระบบหาง แมนนวลธรรมดานะครับระบบหางธรรมดา นี่นะครับสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆ จากชั่วโมงบุคันนี่นะครับ แอล วัน แอล วัน หนึ่งแปด คันนี้ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมงห้าร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดชั่วโมงหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท แซด แอล หนึ่ง หนึ่งแปด คูโบต้านะครับคูโบต้า มาเบิ่งคันหน่อยคันหน่อยนะครับ ยันมานะครับยันมา วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ดี วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ดี นะครับตัวนี้สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อยางหนามีแตกตามแก้มนะครับ ความกว้างตัวนี้ร้อยเส้นนะครับความกว้างร้อยเส้นหนึ่งร้อยเซนติเมตร ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง direct คือกันยันมาส่วนใหญ่จะเป็น direct direct injection นะครับ คันนี้เจ็ดร้อยสิบห้าชั่วโมงเจ็ดร้อยสิบห้าชั่วโมง เจ็ดร้อยสิบห้าชั่วโมง นะครับนี่ฮะยางมีแตกตามแก้มนะครับยางมีแตกตามแก้ม ยางหลังดีครับยางหลังดี ยางหลังเหลื่อมเลยครับยางหลังดี ครับคันนี้ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องห้าหมื่นเก้าครับ เครื่องสามสูบนะครับเครื่องสามสูบ ยันมา วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ห้าหมื่นเก้าพันบาทพร้อมโรตารี่พรวนดินเครื่องดีเซลสามสูบสิบสี่แรง ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอายังคงอยู่ที่ยันมาอยู่นะครับยังคงอยู่ที่ยันมาอยู่ ยันมาตัวน้อยนี้นะครับยันมา เค อี สอง เค อี ขีดสอง เค อี ขีดสองตัวนี้ รถน้อยนะครับกว้างแปดสิบเซนกว้างแปดสิบเซน แปดสิบเซนมาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินครับสิบสองแรงเครื่อง ยันมา เค อี สอง สิบสองจุดห้าแรงมาครับยางมีแตกลายงาทั้งสี่เซน นะครับไฟหนาแตกนะครับตัวนี้ไฟหนาแตก นิดนึงนะครับ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ จากชั่วโมงละตัวนี้ แปดร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงครับเบาะมีขาดน้อยนึง โรตารี่นะครับโรตารี่ดีนะครับ อันนี้ยกข้างแต่หลายมือแล้วครับบ่ทันลงอยู่นะครับระบบไฮดรอลิก ไฮดรอลิกธรรมดานะครับยันมา เค อี สอง หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน มาวนมาอิซากิอิซากิเท่าเดียวครับที่น้องที่นี่ อิซากิ ที เอส หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ที เอส หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เป็นเครื่องสองสูบนะครับสองสูบสิบเก้าแรง มาพร้อมกับโรตารี่พรวนดินโรตารี่น่าจะร้อยสามสิบ โรตารี่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ รุ่นหนึ่งสามศูนย์แต่วัดขอบได้เมตรสี่สิบนะครับ คันนี้ อิซากิ ที เอส หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ห้าหมื่นเก้าครับห้าหมื่นเก้าราคาเบาๆนะครับเก้าร้อยยี่สิบเก้าชั่วโมง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องสองสูบตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ Isuzu ดีเซลสองสูบรหัส สอง เอ เอ หนึ่ง นะครับ สอง เอ เอ หนึ่ง อิซากินะครับอิซากิ ที เอส หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับห้าหมื่นเก้าพัน บาท ยาง พอใช้ได้ทั้งสี่เส้นนะครับพอใช้ได้อยู่นะครับมีแตกรายงานบ้างตามธรรมชาตินะครับ ตามมาอยู่การใช้งานมันพี่น้องนะครับ ยังคงอยู่ที่อิซากิอยู่ครับอิซากิ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ สองสูบเพื่อกันนะครับ เครื่องดีเซลสองสูบเพื่อกัน ตัวนี้มาตัวเปล่านะครับ ตัวเปล่า ตัวเปล่า ราคาสำหรับ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ สิบหกแรงคันนี้เท่าเดียวนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท รถใช้งานมา หนึ่งพัน กับอีกสองชั่วโมงครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง อันเลขตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งเป็นสิบชั่วโมงครับ หนึ่งส่วนสิบชั่วโมง นะครับ หนึ่งพัน กับอีกสองชั่วโมงครับอิซากิ ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ นี่ไม่เดิมนะครับไม่จริงนะครับตัวนี้ ยางดีครับตัวนี้ยางหลังดี ยางพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นอยู่ตัวนี้นะครับพอใช้ได้ทั้งสี่เส้น ที เอส หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ตัวเปล่าครับตัวเปล่าตัวรถอย่างเดียว ตัวรถอย่างเดียวคันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท มาเบิ่งรถราคาประหยัดอีกคันหนึ่งนะครับ ยันมานะครับยันมา วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ยันมา วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง สิบสี่แรง ขับเคลื่อนสองล้อครับรถเผาเดียว เป็นเครื่อง direct นะครับยันมาส่วนเนี่ยยันมาจะเป็น direct injection ครับบ่ต้องเผาครับสตาร์ทได้เลย วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ราคาพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน สี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่หมื่นเก้าพัน บาทตัวนี้ความกว้างหนึ่งเมตรนะครับความกว้างหนึ่งเมตรมันขยับล้อหลังได้นำนะครับขยับล้อหลังเข่าออกได้ นะครับยาง พอใช้ได้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ มีแตกแรงงานน้อยเดียวนะครับน้อยเดียว รถห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดชั่วโมงมีเบาะขาด โรตารี่สีบ่ค่อยงามนะครับใบก็ เหลือพอสมควรอยู่นะครับเหลือพอได้ใส่อยู่นะครับ นี่นะครับ เอาไปเฮ็ดสวนก็ได้พี่น้องพวกนี้นะครับ คันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ยันมา วาย เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องคันนี้ มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งแถวหลังนะครับแถวหลังรถมีหลายอยู่นะครับ นี่นะครับ ไปเบิ่งมาจากข้างหลังนะครับ ยังคงอยู่ที่ยันมาอยู่นะครับยันมาตัวนี้เผาเดียว วาย เอ็ม หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ วาย เอ็ม หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง คันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะครับรถเผาเดียว ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสิบหกแรง เครื่องสามสูบครับเป็น Direct Injection สิบหกแรงนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทตัวรถพร้อมกับโรตารี่พ่วนดินนะครับโรตารี่พ่วนดิน คันนี้กว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าเส้นนะครับหนึ่งร้อยห้าเส้น แต่ว่าโรตารี่กว้างอยู่โรตารี่กว้างหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบ ข้างในนะครับ ข้างนอกวัดนอกก็ร้อยสี่สิบ ครับ รุ่นนี้มีแขนลากเรียบร้อยนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆได้เลยครับ ใส่ได้เลยโดยไม่ต้องแปลงนะครับ ถอดโรตารี่ออกใส่พานใส่ตัดหญ้าครับใส่ได้ เก้าร้อยสามสิบ ห้า ชั่วโมง มีเบาะขาดนะครับ ยางหลัง ดีครับ มีแตกรายงานนิดเดียว ยางดีพอใช้ได้ทั้งสี่เส้นเลยตัวนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งสี่เส้น คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สิบหกแรงพี่น้อง สิบหกแรง คันถัดมาครับ คันถัดมา มิซูบิชิ มิซูบิชิ ตัวนี้สี่สูบนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบ มิซูบิชิ เอ็ม ที สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ ตัวนี้มาตัวเปล่านะครับ รถตัว ตัวเปล่าๆนะครับ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ แต่ว่าไฟหน้าแตกนะครับ แตกจากการขนส่งนะครับ ตัวนี้ แตกจากการขนส่งในตู้นะครับ มิซูบิชิ เอ็ม ที สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ โฟร์วิน ยางดีทั้งสี่เส้น เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบ นะครับ เบาะมีขาด ตัวนี้กว้าง อาจจะประมาณกว้างร้อยสิบห้าเส้นนะครับ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ ประมาณเนี้ยบ่เกินนี้นะครับ ชั่วโมงใช้งาน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมง เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ชั่วโมง ระบบธรรมดาครับ ระบบหางธรรมดานะครับตัวนี้ นะครับ ยางดีนะครับ รถบไดล่างครับตัวนี้ คันนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาเบาๆไปหน่อย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รถคันบางใหญ่นะครับ คันบางใหญ่เลยนะครับ แต่สีบ่ค่อยงามนะครับ สีบ่ค่อยงาม แต่ว่าบ่ผุนะครับบ่ผุสีบ่งามซื่อๆ Mitsubishi เอ็ม ที สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โฟร์วินนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า มาถึงตัวใหญ่ครับ อิซากิ Land Leader สองห้าห้า Land Leader สองห้าห้า กระจังหนามีอยู่นะครับ พอดีถอดแบตออกบริไซนะครับ อิซากิ Land Leader สองห้าห้า ครับ คันนี้ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้น นี่นะครับ อ๋อ ยาง ยางฝั่งซ้ายครับ ยางล้างฝั่งซ้ายมีแตกลายงาน้อยนึงนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิม แต่ว่าคันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ คันนี้สีเดิม Land Leader สองห้าห้า ยี่สิบห้าแรง พวงมาลัย power ครับ พวงมาลัย power ระบบ ไฮดรอลิกธรรมดาครับ ระบบหางธรรมดา นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนซีลให้แล้วครับ เปลี่ยนซีลล้อหลังนะครับ ซีลล้อหลังรั่วเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อย Land Leader สองห้าห้า นะครับ ซื้อเหรียญมัน ที เอ นะครับ อิซากิ ที เอ สองห้าห้า คันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงครับ แต่เครื่องยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ นะครับ คันนี้ จักบาทเนาะหนึ่งแสน หกหมื่นแปดพันนะครับจำบ่ผิดนะครับ อ่ะแมนนี่ครับหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับอิซากิ แลนลีดเดอร์สองห้าห้าหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับ ตัวนี้ แอล วัน นะครับ แอล วัน คูโบต้า แอล วัน สองสามห้าอันนี้ขายแล้วนะครับติดมัดจำเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไปจังหวัดตรังไปจังหวัดตรังนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทยี่สิบสามแรงพวงมาลัย power นะครับ เขาจะติดสติ๊กเกอร์ไว้ พวงมาลัย power นะครับ power steering คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล วัน สองสามห้า สองสามห้า คันนี้ แลนลีเดอร์สองสามห้านะครับยี่สิบสามแรงคือกันราคาเดียวกัน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ก็ติดมัดจำไปแล้วนะครับติดมัดจำไปแล้วเดี๋ยวจะไปส่งบุรีรัมย์นี่นะไปใกล้ๆนี้นะครับ นี่ก็หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแลนลีเดอร์สองสามห้านะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power ตัวนี้ ที เอ็ม หนึ่งเจ็ด นะครับอ่าอยู่มาโดนแล้วติดมัดจำเรียบร้อยนะครับ ที เอ็ม หนึ่งเจ็ด ถ้าผมจำบ่ผิดอาจจะไปศรีสะเกษนะครับตัวนี้เดี๋ยวรอติดตัวตัดหญ้านะครับ ที เอ็ม หนึ่งเจ็ด รอติดตัวตัดหญ้านะครับตัวนี้พวงมาลัย power ตัวน้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวที่ยังอยู่ก็สิเป็น อิซากิแลนลีดเดอร์สองหนึ่งศูนย์ตัวนี้พร้อมกับใบดัน ตัวนี้มาพร้อมกับใบดันอันนี้พวงมาลัย power นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แลนลีดเดอร์สองหนึ่งศูนย์พวงมาลัย power ความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเซนโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนโดยประมาณความกว้างล้อมันนะครับ ความกว้างใบดันหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับความกว้างหน้าของใบดันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซน ความกว้างตัวรถ หนึ่งร้อยยี่สิบโดยประมาณนะครับโดยประมาณหางธรรมดานะครับพวงมาลัย power คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท อ่ะมิซูครับมิซูสองคันนี้มิซูบิชิหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง อ่านี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ สิบสี่แรงนะครับสิบสี่แรงสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับคันละห้าหมื่นห้านะครับคันละห้าหมื่นห้า มิซูบิชิครับตัวนี้เปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนซีลล้อล้อหลัง ซีลล้อหลัง นะครับกำลังเห็ดอยู่นะกำลังเปลี่ยนอยู่นะครับ หาบ่ยากพี่น้องอะไรเขาจะว่ามิซูบิชิหาอะไรยากบ่แม่นนะครับ มิซูบิชิหาอะไรง่ายอยู่นะครับซีลก็เป็นซีลธรรมดาซีลทั่วไปเลยนะครับ ครับหาง่ายกว่าบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะครับมิซูบิชิ เอ็ม ที หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งคันละ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสิบสี่แรงโฟวิน ครับโฟวินนะครับ อ่ะมาเบิ่งตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ยังอยู่ตัวนี้ ดี สามสองห้าศูนย์ สามสิบสองแรงสี่สูบพร้อมโรตารี่พรวนดิน แปดหมื่นเก้าพัน บาทมิตซูบิชิเพลาเดียว นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ครับเครื่องเกียร์ดีครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดี อยู่ที่มิตซูอีกคันหนึ่งมิตซูบิชิ เอ็ม ที หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง เพลาเดียวตัวนี้เพลาเดียว หกหมื่นห้าพัน บาทครับ หกหมื่นห้าพัน บาทยางหลังดียางหนามีแตกลายงาตามร่องนะครับเบาะขาดน้อยนึง หกหมื่นห้าพัน บาทมิตซูบิชิ เอ็ม ที หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง สิบแปดแรงสิบแปดแรงความกว้างประมาณหนึ่งร้อยสิบ ห้าเซนนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าเซน นี่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเซน รถใช้งานห้าร้อยสี่สิบสามชั่วโมง โรตารี่ใบดีครับใบเต็มนะครับ ถ้ากระเปลี่ยนไม้มาบดนนะครับตัวนี้ อันนี้มันมันฟูมันขาดเนี่ยมันจอดตากแดดนะครับพวกนี้สีบ่งามเนี่ยจอดตากแดด รถใส่งานมานิดเดียวนึงนะครับแต่ว่าสีบ่ค่อยงาม นี่นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทรถพร้อมกับโรตารี่พรวนดิน ครับราคานี้ยังไม่รวมค่าส่งครับถ้ารวมค่าส่งพี่น้อง แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นสุดท้ายของการอัปเดตครั้งนี้นะครับเป็นอิซากิ ที ยู หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ครับอิซากิ ที ยู หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้สามสูบนะครับเครื่องสามสูบ สามสูบสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อราคา หกหมื่น บาทตัวตัวเปล่าเปล่าครับตัวรถอย่างเดียว หกหมื่น บาท อิซากิ ที ยู หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ความกว้างตัวนี้เมตรเดียวนะครับเมตรเดียว หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเมตรนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น บาท นี่นะครับนี่คือภาพรวมนะครับของ อัปเดตครั้งนี้นะครับรถกะพอสมควรอยู่ครับพี่น้องพอสมควรอยู่ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามเส้นทาง นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หกกับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก ที่ตั้งร้านนะครับที่ตั้งร้านค้นหาใน Google Maps ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าต้อมแทรคเตอร์นะครับชื่อเดียวกับช่อง YouTube นี่แหละครับต้อมแทรคเตอร์นะครับ อยู่ที่ตั้งอยู่ตำบลมะเริงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ครับเบอร์โทรศัพท์อีกท่านหนึ่งพี่น้องศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก มื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ